จอมมารใกล้ตาย เลเวล 999,999 ตอนที่ 162
ถ้าหากรู้ตัวว่าผิด เจ้าก็จงไปอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อนเพื่อสำนึกผิดซะ เออ ใช่แล้ว ข้าจำได้ดี ศิษย์พี่สีได้เตือนข้าเอาไว้ตลอดการเดินทาง ตอนนี้ท่านอาจารย์ได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าแบบนั้นก็หมายความว่า ตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังลองเชิงข้าอยู่แน่ๆ ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์คนนี้ได้ทำผิดร้ายแรง ได้โปรดลงโทษศิษย์สถานหนักด้วยเถอะขอรับ ไอ้เจ้าแปดมันไม่พอใจเมื่อได้รับโทษสถานเบาอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะเป็นการลงโทษสถานเบา แต่ถึงแบบนั้นถ้ำแห่งเงาสะท้อนก็ไม่ใช่สถานที่ที่อยู่สะดวกสบายเลยแม้แต่นิดเดียว ภายในนั้นมันทั้งเหน็บหนาวถึงขั้วกระดูก แถมมันยังมืดมิดมากอีกด้วย
แม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่มีร่างกายแข็งแกร่ง พวกเขายังต้องเดินลมปราณอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ การเดินลมปราณเป็นประจำนานๆ มันก็ถือว่าเป็นการทรมานตัวเองดีๆนี่เอง ศิษย์พี่แปดสมควรได้รับโทษสถานหนักแล้ว นอกจากศิษย์พี่เย่เทียนซิน ท่านอาจารย์ยังไม่เคยลงโทษศิษย์สถานหนักแบบนี้มาก่อน
ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์น้องแปดได้ทำผิดร้ายแรงไปแล้ว ได้โปรดลงโทษเขาสถานหนักด้วยเถอะขอรับ ใช่แล้ว ศิษย์เองก็เห็นด้วยเหมือนกันขอรับ ตัวข้านั้นสมควรที่จะถูกลงโทษสถานหนักแล้วขอรับ
ศิษย์พี่แปดนั้นมีผิวหนังที่หนา หน้าด้านหน้าทนอยู่แล้วเจ้าค่ะ ถ้ำแห่งเงาสะท้อนคงจะเป็นบทลงโทษที่เบาเกินไป ท่านอาจารย์ ทำไมท่านไม่หักขาของศิษย์พี่ออกมา เพื่อในอนาคตศิษย์พี่คนนี้จะไม่ได้วิ่งหนีไปไหนอีกแล้วเจ้าค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ว่ากันว่าศิษย์น้องเล็กนั้นเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาและมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำไมศิษย์น้องเล็กถึงได้โหดร้ายกับข้าแบบนี้กันล่ะ ถ้าอย่างนั้น ลงโทษโดยการซ่อมแซมภูเขาทอง เฆี่ยนอีก50 ครั้ง และไปสำนึกตัวเองในถ้ำแห่งเงาสะท้อน3 ปี โดยที่ขณะนั้นก็ผนึกพลังวรยุทธ์ของมันเอาไว้ หอ ข้าไม่น่าพูดไปเลย เดิมทีการลงโทษครั้งแรกข้าจะต้องผ่านมันไปได้อย่างสบายๆแน่ๆ แต่ตอนนี้ข้าต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อน3 ปีโดยที่ถูกผนึกพลังวรยุทธ์เอาไว้ นี่มันไม่ต่างอะไรจากการลงโทษที่แสนโหดร้าย ข้ากลัวว่าตัวข้านั้นจะถูกแช่แข็งตายในถ้ำอันหนาวเหน็บนั้นเนี่ย อะไรกัน เจ้ามีอะไรจะพูดอย่างนั้นเหรอ ศิษย์ขอยอมรับการลงโทษแต่โดยดีขอรับ พาเจ้านี่ออกไปได้แล้ว
ขอรับท่านอาจารย์ ไป เจ้าแปด ออกไปได้แล้ว ฮะ ไอ้เจ้าหมูโง่ กลัวจนเดินไม่ไหวเลยสินะ ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะลากเจ้าออกไปเองก็ได้
ท่านอาจารย์ไม่ทุบตีข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ไม่ทุบตีข้า ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ ข้ากำลังฝันไปหรือเปล่า
นี่เจ้าคงกำลังกลัวจนหลอนไปแล้วอย่างนั้นสินะเนี่ย
แน่นอนว่าข้ากลัว อารมณ์ของท่านอาจารย์น่ะ ข้าไม่คิดว่าท่านอาจารย์จะมีอารมณ์ที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อนเลยแม้แต่นิดเดียว
นี่ถือว่าเจ้าโชคดีมากแล้วนะ ถ้าหากเจ้าลองร้องขอความเมตตาจากท่านอาจารย์ตามที่ข้าได้บอกเอาไว้ ท่านอาจารย์ก็คงจะไม่ลงโทษเจ้าสถานหนักแบบนี้หรอก แต่สำหรับบาปของเจ้าที่ได้ทำลงไป การใช้เวลาในถ้ำแห่งเงาสะท้อนโดยที่ผนึกพลังวรยุทธ์เอาไว้ มันก็ถือว่าเป็นการลงโทษสถานเบาอยู่ดี
อาชา
อาจารย์ ดูสิ ข้าใช้นิ้วทะลวงของข้าจนทะลุหินได้เลย พวกท่านทั้งสองคนไปฝึกวรยุทธ์กันที่อื่นได้ไหม ตอนนี้พวกเรากำลังทำความสะอาดตรงนี้อยู่นะ
ศิษย์พี่สีพูดถูกต้องแล้ว ศิษย์พี่สีต้องการให้ข้านั้นไม่ถูกลงโทษสถานหนัก ข้าจะจดจำบุญคุณของศิษย์พี่สีตลอดไปขอรับ
คารวะศิษย์พี่ซีพวกเรามีสมาชิกคนใหม่อีกแล้วอย่างนั้นเหรอขอรับ ตอนนี้ที่ภูเขาจินถิงซานเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายหลายอย่าง เพราะแบบนั้นเอง สาวกทั้งหลายทุกคนจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากจินถิงซานได้อย่างอิสระ ในตอนนี้มีคนเข้ามาใหม่แล้ว เขาเป็นใครมาจากไหนกัน เขาคนนี้เป็นผู้ชายอวบอ้วน ไม่สูงมากนัก ท่าทางดูเป็นคนโง่ นอกจากนี้ยังดูเป็นคนขี้แพ้ไร้เดียงสา ข้านั้นมีนามว่าฟานสง พี่ชายท่านนี้ไม่ทราบว่ามีชื่อว่าอะไรกัน
น้อย ไอ้เจ้าหมูนี่เป็นใครกันบังอาจมาจับตัวข้า
แอมแอม
โอ้
นี่เจ้าเด็กใหม่ เจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะศิษย์พี่สี่ของพวกเรานั้นเป็นคนดี เจ้าฟานสงนี่ช่างฉลาดจริงๆนั่นเนี่ย ดูสิ เขาเข้าไปปลอบใจเด็กใหม่ เพราะว่าเด็กใหม่นั้นโดนขู่ด้วยการกระแอมคอของศิษย์พี่สี่ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราจะกลายเป็นพี่น้องกัน
ใครเป็นพี่น้องกันกับพวกเจ้า ไอ้เจ้านี่มันเป็นใครมาจากไหนกัน ทำไมไอ้เจ้านี่มันถึงได้ทำตัวสูงส่งยิ่งกว่าท่านอาจารย์ของข้าซะอีก
ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าคงจะหงุดหงิดมากเลยสินะ โชคดีที่เจ้าพูดแบบนี้ต่อหน้าท่านหมิงซื่ออิน ถ้าเจ้าพูดแบบนี้ต่อหน้าศิษย์พี่สามหรือว่าศิษย์พี่เก้าล่ะก็ เจ้าก็คงจะไม่มีทางได้ยืนอยู่แบบนี้เป็นแน่ ไปทำงานซะ
โอ้ เข้าใจแล้ว มามา เดี๋ยวข้าเป็นคนจัดการมันให้เอง
ว้าวศิษย์พี่ซี ผู้มาเยือนคนนี้เป็นคนงานใหม่อย่างนั้นเหรอขอรับ ดูสิเขารู้วิธีการทำงานด้วย
ข้าแข็งแรง เรื่องแบบนี้ข้าทำได้สบายอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่เรื่องงานเท่านั้นหรอกนะที่เขาต้องทำ หลังจากนี้เป็นต้นไป เขาจะต้องเข้าไปอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อนด้วย ถ้ำแห่งเงาสะท้อนอย่างนั้นเหรอขอรับ การที่ศาลาจินถิงซานมีสมาชิกใหม่เข้ามาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะขอรับ ท่านปรมาจารย์ลงโทษเขาโหดร้ายขนาดนี้ ไม่กลัวว่าสมาชิกใหม่คนนี้จะตายอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลไป ไอ้เจ้าหมอนี่มันไม่ตายง่ายๆหรอก การที่ถูกลงโทษเพียงแค่นี้เขาคงรู้สึกพอใจด้วยซ้ำ
ย่อข้าทำเอง ข้าทำเอง ข้าทำเอง
พี่ฟานสงข้าจะไปฝึกฝนวรยุทธ์ต่อ ท่านจะไปฝึกฝนกับข้าไหมขอรับ ข้าจะอยู่ตรงนี้แหละ ข้าอยากจะอยู่เป็นเพื่อนเขาทำงานที่นี่ พี่ชาย พี่ชายนี่ช่างสุดยอดจริงๆเลยนะ
เจ้าหมายความว่าอะไรกัน
ในฐานะของผู้ที่เข้ามาใหม่ ข้าจังรู้สึกชื่นชมในตัวท่านมากจริงๆ
ก็ไม่เท่าไรหรอก เรื่องเล็กน้อย
ฮ่า การอยู่ที่จินถิงซานแห่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะพี่ชาย ตอนที่ข้ามาที่จินถิงซานนี้ครั้งแรก ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าทำอะไรผิด ข้ามักจะถูกทุบตีอยู่เสมอ ที่นี่มันช่างทุกข์ทรมานมากจริงๆ
เอ๋ ทุกทรมานอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ข้าขอสำรวจรอบๆก่อนนะ มีใครอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่า นี่พี่ชาย เหล่าสาวกของจินติงซานทั้งหลายที่นี่นะ พวกเขาล้วนแล้วแต่มีนิสัยแปลกๆประหลาดทั้งนั้น ถ้าหากท่านไม่ระวังตัวให้มากพอละก็ บางทีท่านอาจจะเจอปัญหาก็เป็นได้
นิสัยที่แปลกประหลาดอย่างนั้นเหรอ
เจ้าเองก็น่าจะเห็นด้วยตาของตัวเองมาแล้วนี่ ศิษย์คนที่สี่ของศาลาจินติงซานนะมิงซื่ออิน แม้ว่าภายนอกเขาอาจจะดูเหมือนคนสุภาพใจดี แต่ว่าลึกๆแล้วนั้นเขาเป็นคนที่ไร้มนุษยธรรม เย็นชา ไร้หัวใจ เลี่ยมจัด ส่วนรุ่ยมู่เซิงลูกศิษย์คนที่สามของศาลาจินติงซาน เขาเป็นคนที่ซื่อตรง ศิษย์คนนี้มักจะยึดมั่นในหลักการของตัวเองอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีฉีหยวนเอ๋อศิษย์คนที่เก้าของศาลาจินติงซาน แม้ว่ารูปลักษณ์ของนางจะดูเหมือนกับเด็กน้อยน่ารักไร้เดียงสา แต่ว่านางคือคนที่น่ากลัวมากที่สุด นางนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนผิดปกติ และมักจะใช้อารมณ์ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ข้าว่าท่านควรจะอยู่ห่างกับนางให้มากที่สุดจะดีกว่า
แล้วเจ้าเคยได้ยินเรื่องของลูกศิษย์คนที่8ราชาปีศาจบ้างไหม
เอ๋ ราชาปีศาจอย่างนั้นเหรอ <laughs> ที่ศาลาจินถิงซานแห่งนี้นั่นนะแทบจะไม่มีใครพูดอะไรถึงเจ้าราชาปีศาจจอมปลอมนั่นมากมายนักหรอก ฉายาของราชาปีศาจมันก็มีไว้เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านธรรมดาทั่วไปก็เท่านั้น เขานั้นเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่มีพลังวรยุทธ์อยู่ในขั้นเสินเถิง ข้าว่านะ การต่อสู้ของเขาคงจะไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอก บางทีเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะข้าได้ด้วยซ้ำ
น้อย ไอ้เจ้าหมอนี่ นอกจากศิษย์พี่ทั้งหลายแล้ว ก็ไม่เคยมีใครกล้าพูดดูถูกข้าต่อหน้าข้าแบบนี้มาก่อน
เอ๊ะ พี่ชายเป็นอะไรไป ท้องผูกอย่างนั้นเหรอ หรือว่าไม่สบายอะไรหรือเปล่า แอะแอมแอะแอม อ้าวศิษย์พี่ซีท่านมาหาคนมาใหม่คนนี้อย่างนั้นเหรอขอรับ ฟานสง ขอรับศิษย์พี่หมิงซื่ออิน ผนึกพลังวรยุทธ์ของเจ้านั่นซะ เจ้านั่นจะถูกส่งไปยังถ้ำแห่งเงาสะท้อนเพื่อคิดทบทวนความผิดของตัวเอง ศิษย์พี่หมิงซื่ออิน เขาเป็นเพียงผู้มาใหม่เท่านั้น การทำแบบนี้ท่านจะไม่โหดร้ายกับเขาเกินไปหน่อยหรอกเหรอขอรับ ทำตามที่ข้าสั่งซะ ข้าเข้าใจแล้วขอรับ มานี่มานี่ พี่ชาย อดทนหน่อยนะ ข้าต้องขอโทษท่านจริงๆ สิ่งนี้มันอาจจะทำให้ท่านนั้นเจ็บแสบได้
เจ้าคิดจะทำอะไร
หันหลังอยู่นิ่งๆ นิ้วมหัศจรรย์ทะลวงปัตตภี
โอ้ย
เรียบร้อย ใช้ได้ ฟิตสุดๆ
น้อย ไอ้เจ้าหมอนี่ เจ้า รอข้าก่อนเถอะ
เอานะข้ารอเจ้าได้อยู่แล้ว ก็บาข้าได้เลย เดี๋ยวข้าพยุงเจ้าไปเอง ไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น พวกเราอยู่ข้างเดียวกันแล้ว <laughs> ศิษย์พี่แปดศิษย์พี่แปด ว่าไงนะ ศิษย์พี่แปดอย่างนั้นเหรอ
ศิษย์น้องเล็ก
ตอนกลางวันท่านอาจารย์ได้สั่งให้เคี่ยนศิษย์พี่ ท่านศิษย์พี่ซีท่านยังไม่ลืมใช่ไหมเจ้าคะ?